สวัสดีครับผมก็สวัสดีผู้ชมคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ ดี ไอ วาย บ้านบ่าวกึ่มนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม มาเปลี่ยนกระถางบอนสีลูกไม้นะครับนี่นะครับผม ลูกไม้ต้นนี้นะครับผมสะดือของเขาก็จะมีสีแดงเลือดหมูนะครับเข้มเนาะ ส่วนจุดนะครับผมลายกระดูกก็จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนจุดเม็ดทับทิมนะครับผมก็จะเป็นสีชมพูนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับผมตาม ในรูปเลยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาเปลี่ยนกระถางบอนสีลูกไม้นะครับผม นี่ก็จะเป็นหน่อของเขานะครับผมถ้ายังไงเรามารื้อด้วยกันเนาะ เนี่ยใบใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น บอนสีที่เลี้ยงง่ายๆนะครับผมเลี้ยงนอกตู้นะครับไม่ได้เลี้ยงในตู้นะครับผมขนาดไม่ได้เลี้ยงในตู้นะครับผมใบยังใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ ดูนะครับผมเลี้ยงง่ายๆนะครับผมถ้าใครมีก็สามารถเอาตั้งโชว์ไว้หน้าบ้านได้เลยนะครับแค่ ลองน้ำให้เขานะครับผม นี่ก็จะเป็นกระถางสี่นิ้วนะครับผมถ้ายังไงผมก็จะเปลี่ยนดินให้เขานะครับ แล้วก็ ครอบกระถางลงนะครับนี่นะครับผมให้เราสังเกตนะครับผมกระถางที่เราต้องเปลี่ยนนะครับก็คือรากของเขานะครับผมออกมาจากนอกกระถางแบบนี้นะครับแปลว่าถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับผมนี่ก็คือวิธีสังเกตการเปลี่ยนกระถางง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นดินที่สวนนะครับเพื่อนๆครับ ก็ทำการรื้อเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็จะ ทำการแยกหน่อด้วยนะครับวันนี้นี่นะครับผมเราก็จะใช้น้ำฉีดนะครับผมเพื่อไม่ให้รากเขาขาดครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูหัวกันนะครับผมว่าหัวเขาจะใหญ่แค่ไหนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมมาดูหัวเขานะครับ นี่นะครับผมหัวของเขา ใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ นี่นะครับผมเราก็จะมา สะกิดแยกหน่อบอนสีออกนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ โอ้โหเขี้ยวเขาเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ให้เราใช้มีดนะครับผมมีดคมๆเนาะ ก็สะกิดเลยนะครับ นี่นะครับผมหน่อแรกเนาะ นี่นะครับ เอาแช่น้ำเปล่านะครับผมนี่นะครับผมน้ำที่เราเตรียมไว้เนาะ นะครับผมลงแช่ในน้ำนะครับ ก็จะมาสกิปหน่อที่สองเลยนะครับ นี่นะครับผม ถ้าเราไม่แยกออกนะครับผมเขาก็จะแน่นเกินไปเนาะเขาก็จะแออัดนะครับ เขาก็จะแย่งอาหารกัน นี่นะครับผมต้นแม่เขานะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม ต้นแม่เขาตอนนี้ก็ขายอยู่ในราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับผม นี่นะครับ โอ้เขามีไส้เดือนด้วยนะครับผม โอ้นี่ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ มี ยอดแล้วนะครับผมแตกหน่อแล้วเนาะ เหลือหน่อเดียวนะครับ หน่อนี้หน่อใหญ่มากๆเลย ก็ใช้มีดคมๆนะครับ มีดอะไรก็ได้นะครับผมที่มันคมๆเนาะ นี่นะครับผมเราไม่ได้ผ่าหัวนะครับผมเราทำการแยกหน่อเอาเนาะ เพราะว่าต้นของเขาใหญ่มากแล้วนะครับผม นี่นะครับผมต้นละร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจเนาะนี่นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม เขากัดสีเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับความสวยไม่ทิ้งแม่เลยนะครับผมเพราะว่าบอนสีที่เราแยกหน่อแบบนี้นะครับผมเขาจะได้แม่เต็มๆเลยนะครับเขาจะไม่แผงเนาะ แล้วก็ พวกลายพวกสีเขานะครับผมก็จะมาเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับผมต้นแม่เขาผมก็จะปลูกไว้เหมือนเดิมนะครับผม เขาก็จะมีเขี้ยวเนาะเต็มหมดไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่เนาะอันนี้ก็คือหัวของเขานะครับผมใหญ่มากเลยนะครับ นี่ก็สามารถทำการผ่าหัวได้เนาะแต่ว่าเราเอาไว้ผสมเกสรนะครับผมต้นนี้เนาะ เอาไว้ไปทำสายพันธุ์ ข้ามนะครับผมให้ มีลวดลายที่สวยงามกว่านี้นะครับผมก็จะไปผสมกับเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมหรือว่าไปผสมกับ ที่มันมีลวดลายสวยๆนะครับผมหรือว่าพวกนพเก้านะครับผมว่าเพชรเจ็ดสีนะครับผมสามารถเอาดอกของเขานะครับผมไปผสมได้เนาะไปเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ เขาก็จะมีลายแบบนี้นะครับผมถ้าไปผสมกับเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมเขาก็จะมีลายสีขาวด้วยนะครับสีแดงด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมซึ่งคิดภาพออกมาแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผมสำหรับ ต้นลูกไม้ต้นนี้นะครับเพื่อนๆครับ ลายของเขาก็จะเป็นเม็ดทับทิมนะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผม มาดูกันนะครับผมว่าเราได้บอนสีกี่หน่อนะครับผมหนึ่งหน่อนะครับผม สองหน่อนะครับ สามหน่อสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็สี่หน่อห้าหน่อนะครับเพื่อนๆครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมห้าต้นนะครับ นี่เนาะ นะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า แปดนะครับผมต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามต้นนี้นะครับ มีจำนวนแค่สามต้นนะครับเพื่อนๆครับผมมีจำนวนจำกัดนะครับผม นี่นะครับ ต้นสวยๆนะครับผม นำไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับผมหรือว่านำไปเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับผม ใบเขาสวยมากๆเลยนะครับผมเป็นทรงไทยเนาะ นี่นะครับผมใบของเขานะครับ นี่ดูแม่พันธุ์นะครับผม แม่พันธุ์เราก็จะแช่น้ำยาไว้นะครับผมนี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์เนาะ สวยงามนะครับผม นี่นะครับ ความสวยนี่ ดึงดูดมากๆเลยนะครับผม เม็ดทับทิมสีชมพูนะครับใหญ่มาก เลี้ยงง่ายนะครับผมเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะครับผม ดูแลง่ายนะครับผมแค่รองน้ำใส่กระถางให้เขานะครับ ไม่ยากนะครับผม เลี้ยงง่ายๆดูแลง่ายครับ เอาตั้งไว้แบบนี้ก็สวยงามนะครับผมนี่นะครับผมต้นแม่พันธุ์นะ ส่วนต้นแม่นะครับผมก็จะแช่น้ำยาไว้นะครับผมนี่นะครับผม ให้เราแช่น้ำยาเพื่อความแข็งแรงของต้นบอนสีนะครับ จากนั้นเราก็จะมา นำหน่อ ไปลงกระถางด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวถ้ายังไง คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมวันนี้มาแบ่งปันวิธีแยกหน่อบอนสีนะครับเพื่อนๆครับวิธีดู ว่าถึงเวลาตอนไหนเราจะแยกหน่อนะครับผมแล้วก็การแยกหน่อเป็นแบบไหนเนาะ ครับผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการเลี้ยงบอนสีนะครับผมขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ